ลูกป้อน cockatiel ถ้าเป็นไซส์นี้ตัวละเจ็ดร้อยครับ
ค่ะเอออ่า
ตัวนี้แดงมากครับ
ค่ะอ่าเนี่ยค่ะ น้องนี่เล็กสุดเลยไหมเนี่ยพี่
ใช่ อันนี้แบบไม่มีขอบตา อันนี้เป็น pied ขาวสามตัว แล้วก็จะเป็นเอ่อ
อ๋อนู่นตัวริม นู่น
blue blue red wing ตัวหนึ่งหยกซากุระครับ
ค่ะ
จะเป็นพวกของสีหวานๆ แล้วก็มีสีโทน
สีสวย
ความเชื่องของเขาครับสามารถเล่นได้เลย
ค่ะเชื่องมากเลย ค่ะ โหติดคนเลยอ่ะ
เลี้ยงคล้ายๆเหมือนน้องหมาน้องแมวเนี่ยแหละครับ ด้านข้าง เนี่ยมันจะมีสองตัวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเบิ้ล
อ๋อ
ถ้าปกติจะเป็นตัวนู้น
ค่ะ
ก็ลูกค้าสามารถเอาชุดนี้ไปก็ออกลูกแล้วก็มาส่งเราได้ครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านไอมีนบุรีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไปคอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ลูกป้อน cockatiel ครับ จะเป็นไซส์อายุมาสามสิบวัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีแบบเป็น pied normal แล้วก็มี albino อ้วนๆเลย
อ้วนๆเลย
ใช่
ราคายังไงคะตอนนี้
ลูกป้อน cockatiel ถ้าเป็นไซส์นี้ตัวละเจ็ดร้อยครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นแก้มแดงนะครับตัวละเจ็ดร้อยแล้วก็ถ้า albino แปดร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับสีขาวแปดร้อยนะครับ
สีขาวแปดร้อย
สีขาวแปดร้อยครับ
ตาแดงด้วย
ใช่ เป็นไซส์เริ่มหัดแทะได้แล้ว
ค่ะ
เหลืองสวยดี
สีสวย
แล้วถ้าสีเหลืองเหลืองเหลืองธรรมดาครับพี่
หมดครับ ลูกค้าเอาไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับ
ถ้า normal เท่าไหร่อ่ะ
normal สีดำธรรมดาก็ประมาณห้าร้อยครับ
ค่ะ วันนี้เราเจอ green cheek ไหมคะเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยเนาะหมด
หมดรุ่นครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะมีครับ
ค่ะ
อันนี้ลูกป้อนเลิฟเบิร์ดแบบไม่มีขอบตาครับ ก็จะมีเป็นสีขาวล้วน ขาวตาแดงนะครับ
ค่ะ มีเยอะนะวันนี้
อันนี้เป็น pied
ค่ะ
แล้วก็จะมีลูก forpus ตัวหนึ่ง
อ๋อ ลูก forpus จิ๋วเลยค่ะ
ใช่ อันนี้สี dilute turquoise ตัวผู้
เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้สี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ
สมัยก่อนนี่คงแพงน่าดูใช่ไหมครับ
เมื่อก่อนถ้าสีนี้ก็ตัวประมาณห้าหกพันครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ถูกลงเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
คนทำเยอะก็ถูกลง
ค่ะ
แล้วตัวใหญ่ๆครับพี่
อันนี้จะเป็นพวกเลิฟเบิร์ดไม่มีขอบตานี่ตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ค่ะ ก็คือในนี้นะคะเลิฟเบิร์ดสี่ร้อยหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ครับจะเป็นขาวตาแดง
ค่ะ โห
อันนี้เพิ่งยกมาจากแม่มาเมื่อวาน ก็เลยผอมๆหน่อย
ค่ะเพิ่งล้วงมาเลย ค่ะ
ห้องนี้ได้หลายตัว คอกสีคอกเป็นคอกเดียวกัน
ค่ะ
อ๋อเขาสีเดียวกันหมดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้น่าจะพี่สุดนะเนี่ย ไม่รู้มาจากคอกไหน
ใช่ ตัวนี้สวย ตัวนี้เป็นพาย
ค่ะ อ่า
อืม
พายหลังใบโพเหรอคะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ
ค่ะ ราคาเดียวกัน
สี่ร้อยเหมือนกันครับ
ค่ะ
ต้องรีบมาจับจองเลยเนี่ย
ใช่ครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
เพิ่งเพิ่งมาเอาเอามาจากพ่อแม่เมื่อเมื่อวานครับ
ค่ะ
อันนี้ลูกเลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตากับไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ
จะเป็นของลูกของโอพลาย
ค่ะ
หัวจะแดงหัวแดงหัวส้มจัดครับ
ค่ะ ข้างในอะแดงมากเลย
ใช่ครับ
นู่นนะข้างในสุดอะค่ะ แดงมากเลยอ่า
ตัวนี้ครับตัวนี้แดงมากครับ
ค่ะ อ่าเนี่ยค่ะ น้องนี่เล็กสุดเลยไหมนะพี่
ใช่ อันนี้แบบไม่มีขอบตา อันนี้เป็นพายครับ
ค่ะ
ถ้าชุดนี้ก็ตัวละห้าร้อยบาทครับ
ก็คือเลือกได้เลยตัวละห้าร้อย
ใช่ครับ ถ้าชุดนี้นะครับ
ค่ะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์โตนะคะเนี่ย
ใช่ครับ หัวแดงๆ
ค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อน sun ครับ
ค่ะ
จะเป็นไซส์อายุประมาณยี่สิบวัน ไม่เกินยี่สิบห้าวันครับ
เล็กมากเลยอ่ะ วันนี้เจอไซส์เล็ก
ใช่
โตกว่านี้ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีของเลยครับ
หมดนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็มากี่ตัวก็ลูกค้ามาจากทางช่องก็เอาไปหมดครับ
<laughs> โอ้ยแต่ก็ยังพอมีเข้ามานะคะพี่
มีครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะผมแนะนำให้ทักไลน์ add ไลน์
ค่ะ
ออเดอร์ไว้ครับ พอของมาปุ๊บก็ไปเลยครับ
ออเดอร์ไว้ ค่ะ
เพราะบางทีมันจะมา
พอของมาก็เตรียมส่งได้เลย
ใช่บางทีมันจะมามาวันธรรมดาอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่อะคะเนี่ย
ตัวนี้สองพันสองครับ
สองพันสอง
ครับผม
ถ้าใหญ่กว่านี้ล่ะคะพี่
ถ้าขนแทงใบพายหลอดหนามเยอะๆเห็นสีแล้วก็สองพันห้าครับ
ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ไซส์ด้วย
ใช่อยู่ที่ไซส์ครับ
แล้วก็ถ้าสีเหลืองเยอะ ติดเหลืองเยอะก็จะ
ถ้าติดเหลืองเยอะก็แพงขึ้นไปอีก
ค่ะ พอมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ท่านใดที่อยากได้ก็ลองสั่งจองกันไว้ก่อนได้
มีครับ
พอนกเข้ามาเดี๋ยวพี่ไอซ์ก็ส่งให้
ใช่ครับ
ค่ะ
บางทีมันจะมาวันธรรมดา ผมไปบะไปเที่ยวบ้านเพื่อนไปหาเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ของมาก็
ค่ะ
ลูกค้าจองไว้ก็จะไปก่อนเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ ringneck ครับ
ค่ะ
เป็นไซส์แทะเก่งแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องป้อนแล้ว
กินโชว์แอปเปิลโชว์เลย
ใช่ครับ ชอบกินชอบแอปเปิล
โอ้ โชว์แอปเปิลด้วย โห
กินของแพงครับ
ค่ะ เริ่มหัดแทะแล้วนะคะ ไซส์นี้
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้สีขาวล้วนเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
สีขาวสามตัวแล้วก็จะเป็นเอ่อ blue blue red wing ตัวหนึ่งแต่ว่ามันเป็นออกไปทางเกๆหน่อย
อ๋อ นู่นตัวริม นู่น ค่ะ ออกไปทางเก๋ๆอ่าเนี่ยค่ะตัวนี้นี่แหละเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องสังเกตดีๆอ่ะ
ใช่ มันจะเหลือบๆหน่อย
อ่าเหลือบๆนิดนึงตรงหางอ่ะ
ครับใช่
ถ้าไม่สังเกตนี่คิดว่าขาวหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ อันนี้รอส่งตรวจเลือดอยู่ครับ
อ๋อ รอเช็คเพศให้อยู่
ใช่ครับเช็คเพศครับ
ค่ะ ราคายังไงกันบ้างคะแต่ละสี
ก็เพศยังไม่ออกก็ราคาตัวละหกพันครับ ถ้าเพศออกแล้วก็ตัวละเจ็ดพันครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเพศผู้เพศเมียราคาต่างกันไหมคะ
ราคาเท่ากันครับถ้าผมได้ใบตรวจเพศมาแล้วก็คือตัวละเจ็ดพัน
ค่ะ เจ็ดพันพร้อมเช็คเพศ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวผู้ตัวเมียต่างกันไหมครับเจ็ดพัน
อ่าในราคานี้ให้ราคาเดียวกัน เพราะมันยังเป็นนกวัยรุ่นอยู่
ค่ะ
แต่ถ้ามันเช็คเพศมาคือถ้านกโตเป็นอายุปีสองปีไปแล้ว
ค่ะ
ราคาจะเปลี่ยนครับ
ค่ะ มีสีอื่นเข้ามาอีกไหมคะตอนนี้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะมีลูกเอ
อ๋อ ยัง่มี
อ green red wing เข้ามาสองตัวครับ
ค่ะ อ๋อ ยังยังพอมี
มันยังเล็กไป
ยังพอมีใช่ไหมคะ
มีครับเอ่อมาสั่งมาจากเชียงรายเชียงใหม่ครับ
ค่ะ
ทางฝั่งนู้นยังยังยังออกอยู่ครับ
ค่ะ ท่านใดที่อยากได้สีอื่นนะคะสำหรับลิงเน็ตก็ลองติดต่อสอบถามมาทางพี่ไอซ์หรือว่าจองกันก่อนได้นะคะ
ได้ครับ แต่ว่าตัวเลือกตอนนี้จะเริ่มน้อยหน่อย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเป็นปลายฤดูแล้วครับ
น้อยแล้วนะ เพราะว่า ค่ะ เริ่มที่จะไม่ค่อยมีแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังพอมีให้เราได้เลือกกันนะคะเนี่ย
ครับ
เขาชอบกินแอปเปิลเหรอคะเนี่ยแทะใหญ่เลย
แอปเปิลฝรั่งข้าวโพด
ค่ะแทะได้หมด
แล้วก็อาหารไข่ผงชอบมาก
ค่ะ
กินจนปากมอมเลย
<laughs> หลักฐานคาปากเลยค่ะ
อันนี้เป็นนกหงส์หยกซากุระครับ
ค่ะ
จะเป็นพวกของสีหวานๆแล้วก็มีสีโทน
สีสวย ค่ะ
จะมีนกรุ่นประมาณสี่เดือนกับนกหกเดือนครับปนๆกันอยู่
ค่ะ รวมกันเลยนะคะนี้ค่ะ
ใช่ครับ อันนี้ได้ได้มาเยอะแต่ว่าลูกค้าเอาไปก็เยอะแล้วครับ
ค่ะ
เลยเหลืออยู่แค่นี้
แต่ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆไหมพี่
มีครับแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีของครับ
ค่ะ
ได้มาชุดนี้สิบเกือบยี่สิบตัวเหลืออยู่เท่านี้ครับ
ค่ะ ราคายังไงคะตอนนี้
อันนี้ตัวละแปดร้อยครับ
ตัวละแปดร้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
คู่ละพันห้าครับ
ค่ะ ถ้าเป็นคู่ก็ลดกันได้
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้มีกี่คู่เนี่ยพี่หรือว่า
อันนี้น่าจะเหลือตัวเมียเยอะกว่าตัวผู้ครับ
ตัวเมียเยอะกว่าใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ตัว
การเลี้ยงหงส์หยกอะครับ สามารถตัวผู้หนึ่งตัวเมียสองได้ไหมครับ
ได้ไหมไม่น่าได้นะครับ เพราะว่าพอมันคู่กันแล้วมันจะห่วงคู่กัน
ห่วงคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเลี้ยงในระบบกรงรวมก็อาจจะมีมั่วๆกันได้อยู่ครับ
ค่ะ
อันนี้นกหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ
ค่ะ
จะเป็นนกโต อายุประมาณหกเดือนขึ้นไปครับ
หกเดือนขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะ
อ้วนๆเลยเพิ่งมาเมื่อเช้าครับ
เอาเพิ่งเข้ามาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
พร้อมทำเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
พร้อมทำครับ
ราคายังไงคะ
เอ่อตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
ตัวละหนึ่งร้อยค่ะ
หงส์หยกฮอลแลนด์ ใช่ครับ
มีให้เลือกหลายสีเหมือนกันนะ แต่ว่าเขียวๆเหลืองๆเยอะเหมือนกันนะวันนี้
มีเยอะครับ อาทิตย์นี้น่าจะมีอยู่สักสองร้อยได้มั้ง
มีหลายกรงนะคะ
มีหลายกรงครับ
ค่ะ ต้องแยกกันอยู่นะ
ใช่ อยู่เยอะๆแล้วเดี๋ยวมันท้องเสียครับ
ค่ะ ค่ะ เลยต้องแยกกัน มีเยอะนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็นกหงส์หยกฮอลแลนด์ครับ จะเป็นกลุ่มของพวก
ค่ะ
rainbow สีหวาน สีเคลือบอะไรเงี้ยครับ ก็จะมีให้เลือกเยอะอยู่
สีหวานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีให้เลือกหลายตัวด้วยนะคะเนี่ย
มีมีเยอะอยู่ครับ จะเป็นนกโตนะครับ
ค่ะ
จมูกเข้มแล้ว
ค่ะ
ตัวผู้จมูกสีม่วง ตัวเมียจมูกสีขาว
ค่ะ ค่ะ ดูข้างหลังนี่สิคะ ตัวนี้ก็สวย สีเขาหวานๆนะ
ใช่ครับจะเป็นสีเคลือบพวกกลุ่มเรนโบว์
สำหรับราคาล่ะคะ
อันนี้ขายอยู่ตัวละสองร้อยบาทครับ
ตัวละสองร้อยนะค่ะ
ใช่ครับ เลือกได้ตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ
หรือว่าจะให้ผมเลือกให้ก็ได้ครับ
ค่ะ โอ้น้องนี่สวยนะเนี่ย อ้วนด้วย มาหากล้องแล้วค่ะเนี่ย
อ้วนครับ
โอ้ <laughs> นี่
หนีครับ
<laughs>
อันนี้เป็นนกหงส์หยกอังกฤษครับ
ค่ะ อังกฤษนะ
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้เป็นไงคะเนี่ยไซส์
ก็ไซส์เลี้ยงเล่นครับ ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนลูกผสมเยอรมันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าลูกผสมก็จะตัวใหญ่นะ
ใหญ่กว่าครับ
ค่ะ อันนี้ก็คืออังกฤษนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้
วันนี้ก็เหลือน้อยนะพี่ไอซ์
มีอยู่สี่ตัวครับ
ค่ะ
เหลืออยู่เท่านี้ ของใหม่ยังไม่มา
ของใหม่ยังไม่เข้ามานะ
ใช่ครับ
ค่ะ ราคายังไงคะ
ตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อยค่ะ อันนี้ก็เหลือเหลือให้เลือกน้อยนะวันนี้
ใช่ครับ มีน้อยครับ
ค่ะ แล้วลูกผสมจะมีเข้ามาอีกไหมเนี่ย
เยอรมันน่าจะอาทิตย์หน้าครับ
อ่า ก็เดี๋ยวมีเข้ามาอีกนะคะราคาประมาณเท่าไหร่อะถ้าใครสนใจอยากได้
ใช่ครับ ใช่ครับ เยอรมันก็คู่ละพันห้าครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเยอรมันนะ คัดไซส์มาให้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ คัดไซส์ไซส์ใหญ่
ค่ะ พยายามคัดไซส์ให้แล้วนะคะนี้
ไซส์ใหญ่ครับ
ค่ะ คู่ละพันห้า
ใช่ครับ
ค่ะ
ใหญ่กว่านี้เยอะไหมครับพี่ ใหญ่กว่าอังกฤษเยอะไหมครับ
ใหญ่กว่าครับ ตัวมันจะดูที่โครงสร้างที่ช่วงหน้าหน้าจะใหญ่เป็นสิงโตครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น cockatiel lutino ครับ จะเป็น lutino pearl จะเหลืองเยอะเหลืองจัด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สองตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียครับ
สังเกตยังไงอะคะ
ตัวผู้จะร้องจะร้องเยอะ ตัวเมียจะไม่ค่อยร้องยืนหงอยๆเหงาๆหน่อยใช่เงียบๆครับ
ค่ะ เงียบเงียบอ๋อ ค่ะ
มีมีตัวนี้ตัวผู้ไหม
อันตัวตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียเหมือนกัน
<laughs>
อ้าวเหรอครับ
ครับ
แต่ว่าเดาผิดเดาผิด
แล้วแต่แล้วแต่
ใช่ฮะ
เดาผิดครับ
ราคาราคาของแต่ละสียังไงคะวันนี้
ก็ถ้าเป็นชุดนี้ก็คือตัวละหนึ่งพันบาทครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นปกติถ้าเป็นเหลือง lutino pearl นี่จะขายพันสองแต่ช่วงนี้ก็คือขายให้หนึ่งพันครับ
ค่ะ
ก็จะเหลืองจัด
ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
นานๆจะมาที
น้องตัวนี้เขาก็ใหญ่นะ เนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ย ค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งพันนะสำหรับกรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวละหนึ่งพัน
ค่ะ
เลี้ยงยังไงถึงอ้วนครับพี่
ก็อยู่ที่อาหารนะครับ
<laughs> กินเก่งนะ
อยู่ที่อาหาร
น้องกินเก่ง
เราก็ต้องคอยสังเกตว่าเขาชอบกินอะไรเป็นพิเศษ
ค่ะ
เราก็เพิ่มอันนั้นเข้าไป
ที่ว่าขนมปังเหรอครับพี่ต้องเป็นขนมปังประมาณไหน
ขนมปังมันคือแป้งอะครับกินเข้าไปก็เป็นแป้งเป็นน้ำตาลนะครับ มันก็ทำจริงๆเขาขนมปังเนี่ยให้ไว้กินตอนที่เขาเลี้ยงลูก จะดีกว่า
อ๋อ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าถ้าเราให้แบบนี้ก็ก็ได้
นานๆก็ได้ใช่ไหม
ก็อาทิตย์ละครั้งได้ครับ
อ๋อ
อันนี้ cockatiel silver ครับตัวนี้เป็นตัวผู้
ค่ะ
อันนี้นกโตอายุประมาณหนึ่งปีครับ
สีเขาคือ silver
silver มันขาวอมเทาครับ
ค่ะ อมเทา ราคาเท่าไหร่อะคะพี่
ถ้าเป็นตัว silver นั้นพันห้าครับแต่ถ้าเป็นขาว
ค่ะ
albino ตาแดงก็คือพันสามครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวแก้มแดงเป็น lutino ไอเป็น pied pearl นะครับ
ค่ะ
ตัวนั้นก็อยู่หนึ่งพันบาทครับ
นกอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยนี้
กรงนี้ผมใส่รวมไว้มันจะมีตั้งแต่หกเดือนแปดเดือนปีหนึ่งเงี้ยครับ
อ๋อรวม ค่ะ
บางทีมายังไม่สมบูรณ์ก็เราก็ปล่อยให้มันขยายร่างก่อน
ค่ะ ถ้านกเขาอยู่กรงใหญ่ๆเนี่ยการที่ค่ะ
อยู่กรงใหญ่มันได้บินโครงสร้างมันจะขยายครับ
ได้บิน ค่ะ
บางทีเขาเกิดมาจากพ่อแม่หรือว่าฟาร์มที่ว่าเลี้ยงกรงเล็กๆมันก็จะแบบว่ามันยังขยายตัวไม่ได้เต็มที่ครับเราก็มาปล่อยให้เขาอยู่กรงนี้สบายๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อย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 เอาเข้ากรงเล็กอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตาเป็นกลุ่มของพวก opaline ครับ
ค่ะ
หัวครอบแดง อันนี้เป็นนกโตอายุประมาณแปดเดือนขึ้นไปครับ สวยๆเลยชุดนี้อ้วนๆ
ค่ะ ราคายังไงคะเนี่ยชุดนี้
กรงนี้ตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมแต่ขนเขาสวยมากเลยครับเนียนมากเลย
ใช่หัวมันจะเขาเรียก opaline หัวมันจะเป็นหัวครอบ
สีเขาจะสดกว่านี้อีกไหมพี่
สดกว่านี้ไหมอ่าแล้วแต่สายพันธุ์
ค่ะ
แล้วแต่สายพันธุ์ถ้าถ้าอันนี้ก็ได้แค่นี้แหละอันนี้เพราะมันเป็นนกโตแล้ว
เอาแค่นี้ละ เอาเอาโตแล้วนะอันนี้ค่ะ
ใช่มันไม่ใช่ลูกนก อันนี้จะเป็นกลุ่มของเลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตา เป็นสีพวก parblue เป็นพวก euwing ครับ
ค่ะ
euwing จะเป็นตัวตัวซ้ายมือจะเป็นหัวส้ม
ค่ะ
หลังจะเป็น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 ตัววีเห็นไหมครับ สีเขาจะตัดกัน
เขียวกับเหลืองเป็นตัววีฮะ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ตัวขวานี่จะเป็น parblue
ค่ะ
parblue นี่จะเป็นอมอมสีเหลืองไข่ไก่อะครับ
ค่ะ
ชุดนี้จะเป็นนกโตอายุประมาณแปดเดือนขึ้นไปครับ
ข้างหลังมีพายด้วยไหมอะพี่
ใช่ก็มี pied ด้วยมี
เออเหมือนเห็นมีพายด้วยข้างหลังในในสุดอะตัวล่างนี้ด้วยไหมคะเนี่ย
ใช่ ใช่ก็มันมี parblue มันจะมีหลายสีครับ
ค่ะ
จริงๆไปครับโอ้ขาว
ใช่ ขาวสวยครับใช่
ขาวสลับเขียว
ราคายังไงอะคะถ้ากรงนี้
ชุดนี้กรงนี้ตัวละห้าร้อยบาทหมดเลยครับ
ตัวละห้าร้อย
ใช่ครับ
ค่ะนกโตพร้อมทำไหมอะ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย พร้อมทำครับ
ค่ะ
อันนี้ระเบิดแบบมีขอบตาครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพวกสีล่าง สีฟ้าสีขาวเทา mauve อะไรเงี้ยครับ อ่าชุดนี้ตัวละสามร้อยบาทครับ
ตัวละสามร้อยโตพร้อมทำ
ครับ นกพร้อมทำครับ เป็นนกโตครับ
ค่ะ
เป็นนกโตทั้งหมดเลย อันนี้เป็นกลุ่มของแก๊งหัวดำครับ หรือไม่ก็เป็นพวก
ค่ะ
black mask มีม่วงหัวดำ มี parblue หัวดำ มี black mask อันนี้เป็นนกโตครับ อายุประมาณแปดเดือนขึ้นไปนะครับดำปีเลย
<laughs> ราคากรงนี้ยังไงอะคะ
กรงนี้ตัวละห้าร้อยครับ ตัวละห้าร้อยเลือกได้ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้มีกรงนี้มี double double เหลืออยู่หนึ่งตัวครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพวก opaline อยู่สองตัว green opaline
ข้างล่างใช่ไหม green opaline
ใช่ หัวส้มๆครับ
ค่ะ
ไอตัว double นั้นก็หัวส้มไม่เยอะเป็น double สายเก่าครับ
ค่ะ
ก็ double นี้ตัวละห้าร้อยครับ ตัว opaline นี่ก็ตัวละห้าร้อยเหมือนกันครับ
ค่ะ
สายเก่าคืออะไร
สายเก่าคือหัวมันจะไม่ค่อยแดงครับ จะเป็นสายใหม่ก็คือจะเป็นโอ double opaline double opaline หัวมันจะครอบส้มจัดๆแดงจัดๆใช่ครับ
เหมือน เหมือนพัฒนามาใหม่
จะเป็นสายใหม่อันนี้จะเป็นสายเก่าครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดแบบไม่มีขอบตาครับ
ค่ะ ไม่มีขอบ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของนกโต อายุประมาณหกเจ็ดเดือนขึ้นไปแล้วก็จะสีเป็นสีรวมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชุดนี้ขายอยู่ตัวละสี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ
เลือกได้เลย ตัวผู้ตัวเมียมีครับ อันนี้เลิฟเบิร์ดแบบมีขอบตาครับ
ค่ะ
ชุดนี้ก็ตัวสามร้อยเหมือนกันครับ
ตัวละสามร้อย
ครับผม
แต่เขาออกสีสีน้ำเงินเข้มน้ำเงินม่วง
ค่ะ
ใช่ครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่หลายกรงอยู่ครับ พอดีชุดนี้ได้เลิฟเบิร์ดมาเยอะ
ค่ะ เยอะมากเลยนะวันนี้เลิฟเบิร์ดค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดแบบไม่มีขอบตาครับ จะมีเป็นนกหน้ากากกับกับนกหัวครอบ opaline แดงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ชุดนี้ตัวละสี่ร้อยเหมือนกันครับ
เลิฟเบิร์ดมีให้เลือกกันหลายกรงอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแค่บางส่วนนะคะ
มีเยอะครับ ใช่
เยอะมากเลยนะวันนี้เลิฟเบิร์ดเยอะอยู่
ถ่ายถ่ายหมดไม่ไหวครับ <laughs> มันหลายกรงครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น forpus ครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มของพวกสี dilute turquoise ครับ เป็น pied turquoise มี dilute turquoise ตัวผู้ตัวเมียมีครับ อันนี้อายุประมาณหกเดือนขึ้นไปละใกล้จะผสมพันธุ์ได้
ค่ะ
เนี่ยครับ ตัวมันจะเหลือบเหลือบเหลืองเหลือบเขียวครับ
ค่ะ
สวยครับ สวยกว่าในกล้องนะครับ ก็มาดูตัวจริงได้
ค่ะ
อันนี้เราขายหน้าร้านอยู่ตัวสี่ร้อยบาทครับ
ตัวละสี่ร้อย
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นนกแก้ว forpus ครับ ก็จะเป็นสีล่างนะครับ เป็นสีเขียวสีฟ้า สี turquoise
ค่ะ
จะมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย นกอายุประมาณสี่เดือน อันนี้ตัวสองร้อยบาทครับ
ตัวละสองร้อย
สองร้อยถูกมากเลยครับ
ครับผม อันนี้สองร้อยครับ เลือกได้เลย
ค่ะ
อันนี้ลิงเน็กสีขาวเพศเมียครับ
ค่ะ
ตัวผู้ตุยไปแล้วครับ ก็เหลือแต่ตัวเมีย
<laughs>
อันนี้เป็นแม่ไม้
ค่ะ
เคยให้ลูกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ขายหน้าร้านอยู่ตัวละเจ็ดพันครับ
ตัวละเจ็ดพัน
ครับผม
อายุกี่ปีนะคะ
ตัวนี้อายุสามปีครับ
สามปี
ครับผม
ค่ะ
อันนี้นกแก้วลิงเน็กครับ อันนี้ก็เป็นตัวเมียเหมือนกันครับ อันนี้ชุดนี้ไข่ลมแล้ว เคยให้ผลงานมาแล้ว อายุประมาณสามปีครับ ขายหน้าร้านอยู่เจ็ดพันบาทครับ
ค่ะ ไซส์นี้นะคะเจ็ดพัน
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเป็นลิงเน็กก็คือถ้าตัวผู้จะมีวงแหวนที่คอเป็นสีแดง
ดูที่วงแหวนนี่เดียว
ใช่ครับ มันจะมีวงแหวนสีแดงสีดำแล้วก็มันก็จะอยู่ที่ตามสีนะครับ มันไม่ใช่วงแหวนแดงทุกตัว มันแล้วแต่สายพันธุ์ แล้วก็ให้สังเกตที่ตาครับ ถ้าเป็นนกอายุแล้วอ่ะ ตาเหลืองจะเยอะกว่าตาดำครับ ให้สังเกตที่ตา อันนี้เป็นสกังครับ อันนี้เชื่อง
ค่ะ อุ้มได้เลยอ่ะ
อุ้มได้ชอบเล่นกับคนครับติดคน้มากครับ
ค่ะ โอ ยดูสินะนอน
เขาโตมาจากลูกป้อน โตมาจากเล็กๆ เราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆใช่ครับ
อ๋อเลี้ยงแต่กันเล็กๆเลย ค่ะ
อันนี้จะเป็นเพศผู้
ค่ะ
แล้วเราก็มีเพศเมียด้วย
อ๋อ อันนี้ก็คืออายุเดียวกันเหรอพี่
รุ่นเดียวกันครับ
อ๋อ เป็นเพศผู้กับเพศเมีย
ใช่ครับ
เขาต้องตัดต่อมกลิ่นไหมครับ
ค่ะ
อ่า ถ้าลูกค้าไม่ชอบเรื่องกลิ่นก็พาไปหาหมอตัดตัดต่อมกลิ่นได้ครับ
อ๋อ แต่อันนี้ยังไม่ได้ตัดใช่ไหม
ยังไม่ได้ตัดครับ
ค่ะ
เวลาเขาตกใจแบบว่าตกใจจริงๆอะคือเขาจะเขาจะปล่อยกลิ่น
ค่ะ
แต่ถ้าเราเลี้ยงเล่นปกติอะไรเงี้ยไม่ไปทำให้เขาตกใจก็จะไม่ปล่อยครับ
อ๋อเขาก็ไม่ปล่อย ค่ะ
เนี่ยเชื่อง อืม
นูนคู่เขา อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ
นี่ตัวผู้ครับ
ค่ะ
นี่ครับตัวผู้
อ๋อ ตัวผู้ค่ะ
ตัวผู้ นี่เลยครับตัวผู้
<laughs> ดูแต่หน้า
เออดูแต่หน้าไม่ได้ครับ
ใช่ครับเออหน้าต้องดูนี่ครับนี่
ดูในตัว
<laughs> นู่นส่วนนู้นตัวเมียใช่ไหมหลับไปแล้วค่ะ
อันนั้นตัวเมียครับ
โอ้ย เอ๊ะเหมือนตัวเมียจะตัวเล็กกว่าไหม
ตัวตัวเมียตัวเล็กกว่าครับ คนละข้อกัน
อ๋อ อ๋อคนละข้อกัน
ใช่ครับ เราสลับสายเลือดนะครับ
ค่ะ อ๋อสลับสายเลือด
ใช่ครับ
ค่ะ
คือคือเลี้ยงแต่เล็กนี่ไม่ไม่ไม่กัดเลยใช่ไหมครับ
ไม่กัดครับ
อันนี้หลับใหญ่เลยอ่ะ ตื่นไหมเนี่ยลูก โอ้ยเดี๋ยวน้องตกใจ
จับได้
ค่ะ ขายยังไงคะแยกไหมอ่ะ
ถ้าเป็นตัวผู้ตัวผู้สองหมื่นบาทครับ
ค่ะ
ตัวเมียสองหมื่นห้าครับ
อ๋อตัวเมียแพงกว่า
แพงกว่าตัวเมียแพงกว่า
ตัวเมียแพงกว่าเพราะว่าหนึ่งคอกออกลูกได้ประมาณขั้นต่ำหกตัว
ค่ะ
หกตัวเรารับซื้อคืนลูกลูกก็ราคาหลักหมื่นแล้วครับ
อ๋อ ลูกนะคะ หลักหมื่น
ใช่ครับ คอกเดียวก็สามารถคืนทุนได้แล้ว
ค่ะ
เนี่ยครับ ความเชื่องของเขาครับสามารถเล่นได้เลย
ค่ะเชื่องมากเลย ค่ะ โหติดคนเลยอ่ะ
เลี้ยงคล้ายๆเหมือนน้องหมาน้องแมวเนี่ยแหละครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่เขาถึงจะเริ่มผสมพันธุ์คะ
อายุหนึ่งปีครึ่งครับ ถึงจะเริ่มผสมพันธุ์ได้
แล้วคู่นี้เขาเท่าไหร่แล้ว
ตัวตอนนี้อายุมาสามเดือนครับ
อ๋อประมาณสามเดือน
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วการให้ลูกเขาออกเยอะไหมคะ
นี่ครับ ออกหนึ่งข้อขั้นต่ำก็มีหกตัวครับ
หกตัว
ใช่ครับ
ขั้นต่ำนะครับ
ขั้นต่ำผมเคยเห็นเยอะสุดสิบตัวนะครับ
ขั้นต่ำนะ โหเยอะเนาะสิบตัว
ใช่ครับ ก็มันอยู่ที่ขนาดของแม่พันธุ์
ค่ะ
ว่าแม่พันธุ์ถ้ายิ่งใหญ่มันก็ยิ่งออกลูกเยอะครับ
ค่ะ อันนี้จะรับเป็นคู่หรือว่าแยกเดี่ยวก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเอาได้
ได้หมดครับก็แล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
ค่ะเขากินอะไรบ้างคะนี้
ตอนนี้ผมเลี้ยงอยู่ก็จะเป็นอาหารหมาอาหารแมว
ค่ะ
อาหารเม็ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นผลไม้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้ากับแอปเปิ้ล
ค่ะ พาดบ่ากันเลยค่ะตอนนี้
ใช่ครับ
เขาเขาไม่กี่สีอะครับพี่ไอ้ไอ้ตะกลุ่มสกัง
อ่านี่เป็นสีดำ normal แล้วก็จะมีสีขาว
ค่ะ
albino
อ๋อแบ่งเป็นสีด้วย
แล้วก็จะมีสีเป็นสีเอ่อ cinnamon cinnamon จะออกสีสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ
แต่ละสีราคาก็ต่างกันใช่ไหมคะ
แต่ละสีราคาต่างกันครับ ถ้าขาว
ค่ะ
albino จะแพงกว่า
ค่ะ
แม่นจัดเลยเนี่ย
<laughs>
แต่ว่าพวกนี้คือสายเลือดเขาเขาเขาดูการผสมมาหมดแล้ว
ค่ะ
ดำเข้าดำบางทีก็จะออกมาเป็นสีอื่น
ค่ะ
ดำไปเข้าสีน้ำตาลก็จะออกออกมาเป็นสีขาวได้ ก็แล้วแต่ว่าสายเลือดเขา
อ๋อ ค่ะ
นะครับความเชื่อของเขา อันนี้เป็นเต่าซูคาต้าครับ
ค่ะวันนี้เจอเต่าด้วย
ใช่ครับลูกเต่าชุดแรกของปีครับ
<laughs>
นี่ครับ
แปลว่าบ้านพี่ไอ้นี่เลี้ยงสัตว์เยอะแยะเลยครับ
เอ่อบ้านผมไม่เยอะครับ แต่บ้านเพื่อนผมมาเยอะครับ
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ส่วนใหญ่ผมจะอาศัยเพื่อนมากกว่าครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนผมก็ที่ดินเยอะอะไรแบบนี้เขาก็เขาก็สามารถเลี้ยงเลี้ยงเพาะพันธุ์ได้หลายอย่าง
ค่ะ
นี่ครับ
กี่นิ้วคะเนี่ยเนี่ย
ไซส์นี้ก็ประมาณสองนิ้วครับ
ค่ะ ราคายังไงคะถ้าสองนิ้ว
อ่าผมขายหน้าร้านตัวละพันสามนะครับ
ตัวละพันสาม
ใช่ครับพันสามร้อยบาท
ค่ะ
ตรงต่างจังหวัดได้ไหมครับพี่ไอ้
ส่งได้ครับ ส่งรถตู้รถทัวร์ได้เหมือนเดิมครับก็จะเริ่มส่งของตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ส่งได้ทุกจังหวัดภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานได้หมดครับ
น้องนิ่งหมดเลยอะตอนนี้คือน้องเหมือนสตาฟไว้อะ
ใช่ จับถ่ายแบบครับ จับถ่ายแบบ
โอ้ยน้องนิ่งเหมือนสตาฟไว้เลยอะ
นี่ครับ อันนี้ไม่มีตำหนินะครับ ไม่เบิ้ล
ค่ะ
อันนี้คือลายเขาปกติ
ค่ะ
ด้านข้างสี่ด้านตรงกลางห้า จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ถ้าตัวมีตำหนิจะเป็นเขาจะเรียกว่าเบิ้ล
ค่ะ
คำว่าเบิ้ลมันก็จะมีเป็นลาย ลายเดี๋ยวหยิบให้ดูครับ นี่จะเป็นลายเบิ้ลนะครับลายเบิ้ลที่มีเขาเรียกว่ามีตำหนิ
ตอนนี้คือเบิ้ล
ตรงนี้ก็จะมีครับด้านข้าง
ค่ะ
นี่ครับจะมีสองตัวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเบิ้ล
อ๋อ
ถ้าปกติจะเป็นตัวนู้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วราคาเบิ้ลนี่จะถูกกว่าเหรอครับ
ถ้าตัวเบิ้ลก็จะถูกกว่าครับ
ค่ะ
แต่ก็ถูกกว่ากันหลักร้อยครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันมาก
ค่ะ อันนี้พี่ไอซ์ขายเท่าไหร่นะพันสาม
ตัวละพันสามครับ ถ้าตัวเบิ้ลก็พันสองครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อเบิ้ลก็จะราคาถูกกว่านะค่ะ
ใช่ครับไซส์นี้กินอากินผักได้แล้ว กินอาหารเม็ดแช่น้ำได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วที่ว่ามันตัวออกสีดำกับสีขาวอะครับพี่ มันต่างกันไหมครับราคา
สี ไม่ต่างครับ นอกจากสายอีกเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นพวกอันดาบ้าหรือว่าเป็น red cherry อะไรพวกนี้เขาจะอีกอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ ร้านเปิดวันอะไรบ้างนะคะ
ร้านผมจะเปิดวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยคือเปิดหลังเที่ยง
ค่ะ
ถึงห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
ค่ะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นครับ
ค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็เปิดกันเกือบทั้งวันนะนะ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ถ้าพฤหัสกับศุกร์ก็หลังเที่ยงไป
แล้วก็ส่วน หลังเที่ยงครับผม ส่วนวันส่งของก็จะเริ่มส่งตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัส
ค่ะ
ลูกค้ากรุงเทพต่างจังหวัดก็จะเริ่มส่งจันทร์ถึงพฤหัส
ค่ะ
อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์หนูฮิปโปครับ
ค่ะ
อันนี้จัดชุดไว้ให้แล้ว ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัว
อ๋อขายทั้งชุดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ก็ลูกค้าสามารถเอาชุดนี้ไปก็ออกลูกแล้วก็มาส่งเราได้ครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ๋อตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับได้ครับ หนูเนี่ยหนึ่งต่อห้าก็ได้ครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือยังไงพร้อมที่จะผสมพันธุ์เลยเหรอคะ
พร้อมพร้อมเลยครับ เป็นไซส์พ่อแม่พันธุ์เลย
ค่ะ
ตัวสีน้ำตาลอ่อนนั่นคือตัวผู้
อ๋อ ตัวใหญ่กับเขาเลยเนาะ
ใช่ อันนี้ตัวผู้
ค่ะ
ส่วนตัวขาวขาวดำเนี่ยก็คือตัวเมีย
อ่า เนี่ยค่ะ สองตัวเนี้ยวิ่งมาเนี่ยคือตัวเมีย
ใช่
อ๋อตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
ใช่ชุดชุดนี้อาจจะน่าน่าจะท้องด้วยแหละครับ
อ๋อ ค่ะ อ้าวเหรอคะ ดูเหมือนจะท้องเหรอ
ใช่ใช่มันอ้วนๆครับ
ค่ะ เขาออกลูกเยอะไหมเนี่ย
คอกหนึ่งก็ประมาณตัวหรือขั้นต่ำที่ผมเห็นก็ที่เคยเลี้ยงอยู่ก็สามตัวครับต่อหนึ่งแม่
อ๋อ อ๋อ ได้ประมาณสามตัวได้
สองถึงสามครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าใหญ่แม่พันธุ์ใหญ่ๆก็อาจจะไปสี่ได้ครับ
อ๋อ แล้วแต่แม่พันธุ์ด้วย
ใช่แล้วแต่ขนาดแม่พันธุ์
ค่ะ แล้วยังไงอ่ะ เราสามารถที่จะเลี้ยงรวมอย่างนี้ได้เลยเหรอคะ
เลี้ยงรวมได้เลยครับ แต่ถ้าถ้ากลัวว่ามันจะผสมทับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นก็ ถ้าเรารู้ว่าท้องแล้วก็คือแยกตัวผู้ออก
อ๋อ แยกตัวผู้ออกไป
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มันอยู่กันได้ครับ
ราคายังไงคะเนี่ยสามตัวเนี้ย
สามตัวนี้ สามตัวสองพันบาทครับ
สามตัวสองพัน
ใช่ครับ
ถ้ามีลูกก็รับซื้อด้วย
รับซื้อคืนครับ
ค่ะ ส่งต่างจังหวัดได้ไหมเนี่ยเนี่ย
ส่งได้ครับ ของทุกอย่างเราส่งได้หมด รับประกันความเสียหายครับ
ค่ะ
ที่พี่ไอซ์บอกว่าสามตัวสองพันนี่แค่แค่คอกเดียวก็น่าจะคืนทุนใช่ไหมครับพี่
คอกเดียวก็คืนครับ พอรับซื้อลูกคืนก็ตัวละห้าร้อยครับ
โอ้ตัวละห้าร้อยแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย